อ่า อันนี้ให้ดูตัวอย่างนะบอลวาล์วชิ้นเดียวนะครับอ่า มันก็ลักษณะเดียวกันกับที่ส่งไปนะฮะเพียงแต่ว่าพวงมาลัยต่างกัน ถ้ามันรั่วเนี่ยเราขันน็อตตรงนี้ขันเข้าไป นะขันเข้าไปนะฮะมันก็จะแน่น ถ้ามันรั่วออกตรงนี้ปัญหามันเล็กนิดเดียวก็คือขันตรงนี้เข้าไปเออผมแนะนำนิดนึงไอตัวบอลวาล์วชิ้นเดียวเนี่ยทุกชนิดเนี่ย มันจะมีสองหน้าสังเกตไหมฮะ อ่าหน้าแรกเนี่ยจะตัน นะฮะ หน้าที่สองเนี่ยมันจะมีหกเหลี่ยมอยู่ นะฮะไอตัวหกเหลี่ยมตัวนี้เนี่ยนะฮะมันจะไปบีบกับซีทข้างในเราสามารถใช้หกเหลี่ยมถอดออกมาได้นะฮะ ในการติดตั้งเนี่ย เราไม่ควรเอาหน้าเนี้ยนะฮะ เป็นหน้า inlet นะฮะเราต้องใช้หน้านี้นะฮะหน้าที่ตันๆเนี่ยเป็นหน้า inlet pressure นะฮะก็คือทางเข้านะฮะปัญหาเรื่อง ไอ leak ขึ้นก้านเนี่ยนะฮะมันจะไม่มีนะถ้าเราเอาหน้านี้เข้าเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเจอปัญหา เวลาเราบล็อกปิดเนี่ยนะฮะ เข้าใจไหมฮะตัวนี้มันไม่สามารถพันผ้าเทปพันเกลียวได้เขาใช้อัดเข้าไปกับซีทซีทมันจะขบอยู่นะฮะถ้ามันหลวมนิดนึงเนี่ยไอมันจะทะลุขึ้นก้านพวงมาลัยได้ทันทีเลย นะฮะเจอบ่อยเจอเจอบ่อยถ้าเอ่อคนใช้เอ่อรุ่น One Piece เนี่ยนะฮะ หนึ่ง พี ซี เนี่ยนะฮะมันก็จะเจอปัญหารุ่นนี้เอ่อปัญหามันจะมีอย่างนี้นะฮะคือมันเป็นรุ่นถูกนะฮะแต่ถ้าเราใช้เป็นเนี่ย มันก็สามารถที่จะใช้นานได้นะฮะไอ้ปัญหาที่ส่งมาเนี่ยในรูปเนี่ยปัญหานิดเดียวก็คือเราขันน็อตตัวบนก็หายแล้วครับ นะฮะไอ้ตัวนี้มันไม่ใช่ปัญหาเอ่อเรื่องใหญ่ที่ที่เราส่งมาอาจจะมีตอนติดตั้งก็อาจจะไป เอ่อหมุนหรือหรือเอ่อน็อตตัวนี้มันอาจจะคลายได้เนี่ยนะฮะ เราก็อัดเข้าไปนะฮะอัดเข้าไปใหม่ได้ นะครับเดี๋ยวมันก็จะไปอัดซีทตรงนี้มันได้มีซีทนะฮะ ช่างน่าจะรู้นะเท่าที่ผมดูว่ามันไม่น่ายากครับขอบคุณมากครับครับ